เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยนะครับ มันคือหนึ่งในดีลที่แบบว่าสร้างเศรษฐีใหม่เยอะที่สุดในประวัติศาสตร์วงการเทคเลยก็ว่าได้ แต่ที่มันน่าสนใจกว่านั้นคือ เรื่องที่เกิดขึ้นหลังจากที่เงินก้อนมหึมาเนี่ยเข้าไปอยู่ในบัญชีของพวกเขาแล้วต่างหาก พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิด นี่คือตัวเลขที่ eBay ทุ่มเงินซื้อ PayPal ซึ่งดีลนี้เนี่ยนะครับ มันเปลี่ยนชีวิตของทีมงานยุคบุกเบิกไปเลยทำให้พวกเขากลายเป็นเศรษฐีเงินล้านกันแบบชั่วข้ามคืน ทีนี้คำถามก็คือว่า ถ้าเป็นเราล่ะครับ เงินก้อนใหญ่มหาศาลขนาดนี้ มันคือเส้นชัยแล้วใช่ไหม คือจบเกมแล้ว แต่สำหรับคนกลุ่มนี้ที่เขารู้จักกันในชื่อ PayPal Mafia เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่เลยครับ นี่มันเป็นแค่จุดสตาร์ทเท่านั้นเอง
คือแทนที่จะแบบโอเครวยแล้วไปใช้ชีวิตสบายๆบนเกาะส่วนตัว ไม่ใช่เลยครับ พวกเขาเลือกที่จะเอาเงินก้อนนั้น ไปทำอะไรที่มันบ้ากว่าเดิมอีก อย่างเช่น สร้างจรวดเอยสร้างรถยนต์ไฟฟ้า หรือแม้กระทั่ง สร้างระบบสอดแนมระดับโลกเลยทีเดียว ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือเราต้องทำความเข้าใจให้ได้ว่า อะไรที่มันขับเคลื่อนคนที่รวยอยู่แล้ว ให้กล้าเอาทุกอย่างไปเสี่ยงกับไอเดียที่ ฟังดูแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มดูกันที่ สาม คนเด่นๆ ของแก๊งนี้กันเลยดีกว่าว่า พวกเขาเอาเงินที่ได้มาเนี่ย ไปลงเดิมพันกับอะไรที่มันเปลี่ยนโลกไปเลย คนแรกเลยครับ Elon Musk เขาได้เงินไปประมาณ ร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญ แล้วคิดดูสิครับ เขาเอาเงินเกือบทั้งหมดเนี่ยไปทุ่มกับธุรกิจ สอง อย่างที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ก็คือ SpaceX กับ Tesla คือเขาเดิมพันหนักถึงขนาดที่ว่ามีช่วงหนึ่งเงินสดหมดตัวเลยนะ ต้องไปยืมเงินเพื่อนมาจ่ายค่าเช่าบ้านนะครับ คิดดูสิ ซึ่งมันก็สะท้อนปรัชญาของเขาได้ดีมากๆเลยครับ ตามคำพูดที่ว่า ถ้ามีอะไรที่มันสำคัญมากพอ เราก็ควรจะลองทำมันดู ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่คาดว่าน่าจะออกมาคือความล้มเหลวก็ตาม เห็นไหมครับสำหรับพวกเขาเนี่ยภารกิจที่ตั้งใจจะทำมันสำคัญกว่าความเสี่ยงเรื่องเงินส่วนตัวซะอีก คนต่อมาครับ Peter Thiel คนนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เขาเอาสิ่งที่ได้เรียนรู้ตอนที่ทำระบบป้องกันการโกงที่ PayPal เนี่ย มาขยายสเกลให้มันใหญ่ขึ้นระดับโลกเลยครับ ด้วยการก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Palantir แล้ว Palantir ทำอะไร คือมันเป็นบริษัทที่ใช้ Big Data ในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อต่อสู้กับการก่อการร้ายระดับโลกเลยนะฮะ ซึ่งเทคนิคต่างๆ เนี่ยก็พัฒนามาจากตอนที่ทำระบบป้องกันการโกงที่ PayPal นั่นแหละครับ แต่ความสุดยอดของทิลไม่ได้มีแค่นั้นครับ ด้วยสายตาที่เฉียบคมของเขาเนี่ยเขายังเป็นนักลงทุนคนแรก ๆ ที่มองเห็นศักยภาพของ Startup เล็ก ๆ ที่ชื่อว่า Facebook เขาเซ็นเช็คให้มาร์คซักเกอร์เบิร์กไป ห้าแสนเหรียญ ซึ่งเช็คใบนั้นเนี่ย โอ้โห ต่อมากลายเป็นหนึ่งในการลงทุนที่ทำกำไรมหาศาลที่สุดในประวัติศาสตร์เลย ส่วนคนสุดท้ายในกลุ่ม สาม ทหารเสือนี้ก็คือ Reid Hoffman ครับ เขามองเห็นโอกาสในการสร้างเครือข่ายอีกแบบหนึ่งขึ้นมา คือไอเดียของ Hoffman มันเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากครับ เขามองว่าในเมื่อ PayPal มันคือเครือข่ายของเงินที่ work มากๆแล้วอะแล้วทำไมเราจะสร้างเครือข่ายของความสัมพันธ์ทางอาชีพ ที่ใช้โมเดลคล้ายๆกันไม่ได้ล่ะ และนั่นแหละครับ คือจุดกำเนิดของ LinkedIn ที่เราใช้กันอยู่ในทุกวันนี้ แต่ว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมันยังไม่ใช่เคล็ดลับที่แท้จริงนะครับ พลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมดนี้ มันคือวิธีที่พวกเขากลับมาร่วมมือกัน หลังจากที่แยกย้ายกันไปแล้วต่างหาก พวกเขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายมาเฟียขึ้นมาครับ คือมันเป็นระบบที่ว่า พอมีอดีตเพื่อนร่วมงานจาก PayPal คนไหน ไปเปิดบริษัทใหม่ คนที่เหลือในกลุ่มก็จะกลายเป็นนักลงทุนกลุ่มแรก ๆ ที่ไว้ใจ และพร้อมจะลงเงินให้ทันที คือความเชื่อใจที่สร้างกันมาตั้งแต่ตอนลำบากสร้าง PayPal ด้วยกัน มันมีค่ามหาศาลเลยครับ ผลที่ตามมาก็คือมันเกิดเป็นระบบนิเวศของนวัตกรรมที่แข็งแกร่งมากครับ บริษัทดัง ๆ ที่เรารู้จักกันดีอย่าง YouTube Yelp หรือแม้แต่ Yammer เนี่ยล้วนถือกำเนิดมาจากเครือข่ายนี้ทั้งนั้นเลย คือมีทีมงานเก่าของ PayPal เป็นทั้งคนก่อตั้ง และเป็นทั้งนักลงทุนกลุ่มแรก ๆ ด้วย ทีนี้พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเราจะเอาเรื่องนี้มาปรับใช้กับชีวิตเราได้ยังไงบ้าง คือเราอาจจะไม่ได้มีเงินเป็นร้อยๆล้านแบบพวกเขานะครับ แต่เราสามารถเอาหลักคิดเดียวกันเนี่ยมาใช้กับเงินก้อนแรกของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินโบนัสก้อนแรก เงินเก็บก้อนแรกอะไรแบบนี้ หัวใจสำคัญเลยก็คือ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดจากการใช้จ่ายเพื่อความสุขระยะสั้น ไปมองที่การเติบโตในระยะยาวแทน ซึ่งมันมี สาม ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราจะมาดูกันครับ ข้อแรกเลยนะครับคือการซื้อโอกาสไม่ใช่แค่ซื้อความสุข ลองถามตัวเองดูครับว่าเงินก้อนนี้เนี่ยจะเอาไปสร้างความก้าวหน้าอะไรในอนาคตได้บ้าง แทนที่จะคิดแค่ว่ามันจะให้ความสุขกับเราได้ยังไงในตอนนี้ พูดง่ายๆก็คือ ก่อนจะกดซื้อมือถือเครื่องใหม่ ลองคิดแวบหนึ่งว่า เอ๊ะ เงินก้อนเดียวกันนี้เนี่ย มันเอาไปลงคอร์สเรียนทักษะใหม่ๆ หรือเอาไปเป็นทุนตั้งต้นทำโปรเจกต์เล็กๆของเราได้หรือเปล่า ข้อที่ สอง คือการลงทุนในผู้คนและเครือข่ายครับ ต้องจำไว้เลยว่าสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราอาจจะไม่ใช่เงิน แต่เป็นคนเก่งๆที่เรารู้จักและไว้ใจ เพราะฉะนั้นการดูแลความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน หรือคนในวงการเดียวกันให้ดีเนี่ยสำคัญมากครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งเราอาจจะได้จับมือกันสร้างอะไรที่มันยิ่งใหญ่ขึ้นมาก็ได้ และข้อสุดท้ายครับ ข้อ สาม คือการทบต้นชื่อเสียงของเรา ผลงานที่ดีชื่อเสียงที่น่าเชื่อถือ มันจะเหมือนเงาตามตัวเราไปตลอดอาชีพการทำงานเลยครับ และมูลค่าของมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็เหมือนดอกเบี้ยทบต้นนั่นแหละครับ แต่นี่คือดอกเบี้ยทบต้นของชีวิตการทำงาน ที่มันจะโตแบบก้าวกระโดดได้เลย แล้วผลลัพธ์ของวิธีคิดแบบนี้มันเป็นยังไง นี่เลยครับ จากเงินทุนตั้งต้น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญในวันนั้น วันนี้มันได้แตกหน่อต่อยอดกลายเป็นระบบนิเวศของบริษัทต่างๆ ที่มีมูลค่ารวมกันมากกว่า หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐไปแล้วครับ นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการลงทุนซ้ำที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับ
มันคือข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากว่า วิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้าไกลๆเนี่ย มันสำคัญกว่าการฉลองชัยชนะแค่ครั้งแรกครั้งเดียว
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เลยทิ้งคำถามสุดท้ายไว้ให้เราได้กลับไปขบคิดกันครับว่า ไม่สำคัญหรอกว่าเงินทุนเริ่มต้นของเรามันจะมากหรือน้อยแค่ไหน แต่คำถามคือ แล้วเมล็ดพันธุ์ที่เรามีอยู่ในมือวันนี้เนี่ย มันจะสามารถสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าได้บ้าง